Honda X-ADV 750 Scooter SUV พร้อมลุยไปได้ในทุกเส้นทาง รถ SUV Bike ระดับท็อปได้รับการยกระดับเทคโนโลยีครั้งสำคัญ ภายใต้แนวคิด Let Your Instinct Lead the Way พัฒนาสู่การเป็น Adventure Urban Vehicle อย่างสมบูรณ์แบบ มาพร้อมฟังก์ชันใหม่ Honda Smartphone Voice Control System ซึ่งเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนกับตัวรถผ่านแอปพลิเคชันของ Honda Honda CB 1300 Super 4 และ Bobber New Honda CB Super 4 และ Bobber พัฒนาขึ้นภายใต้แนวคิด The Unlimited Legacy ที่สุดของตำนานบนทุกเส้นทาง โดดเด่นด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ ระบบไฟส่องสว่างแบบ LED รอบคัน ที่สุดของตำนานบนทุกเส้นทาง โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 1,300 ซีซี 4 สูบ ซึ่งมีความโดดเด่นในสไตล์ Honda Honda Rebel 1100 Bobber ตัวลิตรในราคาจับต้องได้ New Honda Rebel 1100 ที่สุดของตระกูล Rebel Series พัฒนาภายใต้คอนเซปต์ Ride Your Rule ขบถเพื่อกำหนดนิยามใหม่ ผสานความดิบและความดุดันเข้ากับเทคโนโลยีรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัว Yamaha MT-07 ได้รับแรงบันดาลใจ Dark Side of Japan และตอนนี้เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ขายดีที่สุดในตลาดยุโรปตลอดกาลของ Yamaha และเป็นเรื่องง่ายที่เห็นว่านักบิดจำนวนมากเลือกขี่ Hyper Naked ที่น่าตื่นเต้นคันนี้ Yamaha XSR 155 ที่สุดแห่ง Sport Heritage รถจักรยานยนต์สไตล์ Sport Heritage ความทรงจำที่เดินทางไปพร้อมกับเทคโนโลยีดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น แรงเร้าใจไปได้ไกลกว่าในทุกประสบการณ์การขับขี่ KTM 790 Adventure R สายลุยออฟโรดพิกัดกลางรุ่นใหม่ล่าสุด ได้รับการออกแบบตามที่ KTM ได้บอกว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ Adventure ที่สามารถลุยเส้นทางออฟโรดหนัก ๆ ได้สบาย